ด้าคันนี้นะครับนำรถเข้ามาติดเป็นฟิล์มเซรามิกจาก Hi Kool นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งนะครับติดโดยช่างชำนาญการแล้วก็ห้องที่ได้มาตรฐานนะครับมีเครื่องกรองอากาศมีแอร์นะครับทำทำให้ฝุ่นลอยต่ำนะครับแล้วก็เก็บจากเครื่องกรองอากาศทั้งหมดนะครับรวมไปถึงก่อนติดฟิล์มต้องล้างรถให้ก่อนนะครับเพื่อจะได้ลดฝุ่นให้ได้มากที่สุด มาตรฐานของฟิล์มก็จะสูงขึ้นครับฝุ่นในตัวฟิล์มก็จะน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับงานติดตั้งก็จะประมาณนี้เลยนี่ครับ ไล่ติดกันทีละบานทีละบานแบบนี้มีช่างถึงห้าคนครับทำมีช่างถึงหกคนครับทำให้การติดตั้งนะครับเขามีเวลาในการติดแต่ละบานแบบใส่ใจนะครับแล้วก็ทำให้งานออกมาดีนั่นเองก่อนติดตั้งก็จะมีการกันรอยแบบนี้ครับติดตั้งเสร็จแล้วก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าลูกค้าเลือกความเข้มเท่าไหร่ครับ Hi Kool เซรามิกบนรถ Mazda 2 คันนี้นะครับก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับบานหน้าอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรอบคันนะครับ อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแบบนี้เลย มืดมากๆมองไม่เห็นข้างในเลยนะครับเราลองไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงนะ โป่งไหม ห้าสิบครับ แปดสิบครับ แปดสิบ แปดสิบ แล้วตัวนี้มีให้เลือกกี่สีเราลองมาดูกันครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Midnight นะครับมีให้เลือกถึง สามสีก็คือ สามห้า สองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ห้า ครับก็คือ ห้าสิบ หกสิบ แปดสิบ ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับถามว่าการทำร้อนดีไหมถือว่าเป็นฟิล์มอีกหนึ่งตัวที่ได้รับมาตรฐานและได้รับความนิยมก็เพราะว่าราคามันย่อมเยาครับ การทำร้อนดีบริษัทจัดตั้งชัดเจนแล้วก็ประกันนานถึงเจ็ดปีอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการที่ลูกค้าเลือกตัวนี้เลยเนาะ งานมันดีแล้วก็ มันกันความร้อนได้ในระดับที่ดีเลยยังไงต้องขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้ามอบให้ครับขอบคุณครับ